สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศถ่ายไปเรื่อยเปื่อยค่ะ เห็นอะไรสวยๆงามๆก็ถ่ายไปนะคะ ดอกดาวเรืองท้องฟ้านะคะทุกคน นี่ก็คือดอกต้อยติ่งนะคะ สีม่วงสวยงามมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพลูด่างนะคะทุกคน ปลูกไว้สวยงามเศรษฐีเรือนในเรือนนอกค่ะ อันนี้ก็ห้อยไว้นะคะ อ่า เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศนะคะ พลูด่างค่ะทุกคน เป็นไม้ประดับนะคะ สวยงามเขียวสดใสนะคะ ต้อยติ่งตอนนี้กลางวันบานสดใสมากๆเลยค่ะ เราจะพาไปให้ชม อ่า นี่เขาเรียกว่าลีลาวดีลูกศรนะคะทุกคน สีขาวนะคะ แล้วก็โน้มลงมานะคะ เพราะเราเห็นหอยนะคะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยค่ะ หอยทากนะคะ ตัวเล็ก เขาสามารถขึ้นไปอยู่ข้างบนได้นะคะ นี่ก็เป็นคุณนายตื่นสายค่ะทุกคน คุณนายตื่นสายค่ะ ตอนนี้ก็ออกดอกสวยงาม ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นทับทิมค่ะ ต้นนี้ต้นเล็กๆลูกดกมากเลยค่ะ ไม่กี่ปีเองนะคะ ทับทิมสยามนะคะทุกคน ลูกดกมากนะคะ ก็พาให้พาชมไปเรื่อยเปื่อยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นดอกชวนชมค่ะ พาชมนะคะ แล้วก็เป็นดอกหญ้านะคะ หญ้ามายาราบสีเหลืองสวยงามค่ะ ชื่นชมธรรมชาติแล้วขออนุญาตทานราดหน้าก่อนนะคะทุกคนมาทานราดหน้าด้วยกันค่ะ อร่อยมากค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching my friend.